โหวตสีขาวแล้วกันนะดูเหมือนว่ามันร้อนตัวก็ไม่รู้นะโอเคตอนนี้พี่นิวก็โหวตสีขาวโหทุกคนต่างโหวตสีขาวหมดเลยไปแล้วนะฮะลาก่อย สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกนั่นเองนะคะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยมันก็จะมี map หนึ่งนะคะที่เป็น map ของเกม Roblox และมันก็คล้ายกับ Among Us นั่นเองนะหรือว่า Imposter ซึ่งใน map นี้นะคะมันชื่อว่า map การหลอกลวงนั่นเองนะคะมันบอกว่าเป็นบทที่1บทที่1ก็ประมาณว่า ภาคแรกนะคะมาอ่านตรงคำอธิบายกันเลยมันบอกว่าให้เราเนี่ยทำการค้นหาคนที่เป็น Imposter นั่นเองอารมณ์คล้ายๆกับเกม Among Us นั่นแหละค่ะแล้วก็มันบอกว่านักวิทยาศาสตร์10คนถูกส่งไปตรวจสอบสถานที่ตั้งของโรงงาน ARCA ที่ถูกทิ้งร้างซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันคล้ายกับเกม Among Us นั่นเองนะทุกคนแต่เป็นเวอร์ชัน Roblox นะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map นะคะและพี่นิวก็กลายเป็นวิญญาณนะคะเพราะว่าเราเข้ามาไม่ทันรอบที่เพื่อนเล่นเองเราเลยกลายเป็นวิญญาณเพราะว่ารูปแบบเกมในนี้มันเหมือนใน Among Us เลยนะนี่ค่ะมันก็จะให้เราโหวตว่าใครนะเป็นimposter นะคะแต่ว่าตอนนี้พี่นิวเป็นผีนะ <laughs> เลยโหวตไม่ได้เราก็มาดูแล้วกันนะว่าสงสัยใครอ้าวทุกคนโหวตให้สีม่วงนะคะตกลงไปทุกคนอ้าวตกบ่อลาวาไปเลยจะสังเกตว่าใน map นี้นะคะไม่มีแบบว่าแชทให้คุยกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าใครเป็น imposter นั่นเองนะทุกคนเฮ้ย map นี้รอบคอบนะดูสิไม่มีแบบว่าให้เราแบบแชทคุยกันเลยตอนนี้พี่นิวยังกลายเป็นวิญญาณอยู่นะคะและนี่คือคนที่ถูกโหวตออกเมื่อกี้นี้สีม่วงนะแสดงว่าสีม่วงไม่ใช่ imposter นะคะตอนนี้ไฟได้ดับลงทำไมไฟดับลงเดี๋ยวเราจะมาค้นหาไปพร้อมๆกันว่าใครเป็น imposter อ๋อนี่ไงในช่วงนี้เนี่ยเขาให้มาคุยกันก่อนนะคะให้มาประชุมด้วยกันก่อนว่าใครเป็น imposter นะคะสีอะไรน่าสงสัยคนนี้สงสัยสีชมพูนะคะ pink สีชมพูอยู่นี่นะคะสงสัยว่าสีชมพูเนี่ยเป็น imposter นะคะเข้าสู่ช่วงเวลาการโหวตแล้วอ่ะมาดูกันนะคะว่าสีชมพูจะถูกโหวตออกหรือไม่นะคะในครั้งนี้จะโหวตถูกตัวหรือเปล่านะทุกคนมาดูกันทุกคนโหวตไปที่สีชมพูเพียบเลยนะคะโอ้โห ยังไงสีชมพูโดนไปแล้วนะคะ ร่วงลงไปสู่บ่อลาวาสรุปนะคะสีชมพูใช่ไหมเนี่ยสีชมพูก็ไม่ใช่ imposter นะคะพี่นิวว่าสีขาวแน่ๆเลยนะคะเราจะได้เล่นกับเขาเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ยังเป็นผีอยู่เลยทุกวันนี้โอเคตอนนี้เข้าสู่การเรียกประชุมกันอีกแล้วนะคะพี่นิวว่าสีขาวแน่ๆเลยเนี่ยไอ้สีขาวคนนี้แหละเนี่ยคนเนี้ยไอ้หัวเขียวนะคะมีคนพูดว่านี่ค่ะคนนี้พูดว่าทำไมสีขาวต้องโกหกด้วยว่าสีชมพูเป็น imposter นะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้บ้าอะไรล่ะสีชมพูไม่ใช่ imposter แกโหวตผิดตัวแสดงว่าสีขาวแน่นอนนะคะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเวลาการโหวตนะแม่เสียดายเราโหวตไม่ได้เฮ้ย มาดูกันนะคะว่าในตานี้สีอะไรจะถูกโหวตเยอะสุดนะคะ แต่พี่นิวสงสัยสีขาวนะทุกคน สีขาวได้คะแนนโหวตไป2เยอะสุดนะคะ เย่มาดูกันว่าถูกคนหรือไม่ ไปแล้วนะสีขาวแงวบึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอะไม่ใช่เหรอ ตอนนี้พี่นิวนะคะไม่สงสัยสีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าสงสัยสีอะไรก็ผิดตลอดเลย อ่ะสรุปนะคะสีส้มได้คะแนนโหวตนะคะ ออกเยอะสุดนะทุกคน เฮ้ย ลาก้อย โอ้โห ดูท่าตาย <laughs> อ่ะ ก็เนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ สีส้มเป็นนักวิทยาศาสตร์นะทุกคน เดี๋ยวบอกนะว่าสองนั่นไง impostor เป็นฝ่ายชนะไป สีเขียวเป็น impostor นะคะทุกคน oh my god ให้ตายเถอะ โอ้โห ช่างเป็น impostor ที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ โอเค ตอนนี้พี่นิวก็ได้กลับเข้ามาเล่นเป็นคนแล้วนะคะ แล้วเราก็อยู่สีน้ำเงิน เราเป็น Among Us ตัวสีน้ำเงินนะ <laughs> อ่ะ มาดูในตานี้กันนะว่าใครจะได้เป็น impostor เขาบอกว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะทุกคนนะ เราก็ต้องไปทำการเขาเรียกว่าอะไรอะซ่อมเครื่องมือนะคะ ที่มันขึ้นเครื่องหมายตกใจนะคะ เพื่อทำให้ไอ้ขีดเนี้ยสีเขียวมันเต็มนะคะพอไอ้หลอดสีเขียวเต็มปุ๊บนะคะ คนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็จะชนะนั่นเองอ่ะ ตอนนี้เราก็มาซ่อมคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ โดยการเปิดปุ่ม power ให้มันเต็มหลอดบื้อแบบนี้ อันนี้เราก็ซ่อมคอมพิวเตอร์เสร็จแล้ว อันนี้ซ่อมอะไร ซ่อม CPU นะคะ โอเคเรียบร้อย มีอะไรให้เราซ่อมอีกเนี่ยเราต้องซ่อมไปเรื่อยๆจนกว่าหลอดสีเขียวจะเต็มนะ ตอนนี้ไฟดับนะ ช่วงระหว่างที่ไฟดับก็ให้ระวัง impostor ด้วย เพราะว่ามันจะโผล่ออกมานะคะ เพื่อนเพื่อนเป็นอะไร อุ้ย โอเค ถึงช่วงเวลาการโหวตแล้วนะคะสีขาวบอกว่าสีฟ้านะคะ เป็น impostor นะคะ คือคนนี้นะคะทุกคนไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือไม่เนี่ยสีฟ้าบอกว่า it not me นะคะ ไม่ใช่ฉันนะคะ เอาไงดี เชื่อใครดีทุกคนนะ แต่ที่รู้คือไม่ใช่เรานะคะ เราควรเชื่อสีขาวดีไหมเนี่ย อ่ะ ลองเชื่อดูสักครั้งแล้วกัน หรือยังไง โหวตสีขาวแล้วกันนะ ดูเหมือนว่ามันร้อนตัวก็ไม่รู้นะ โอเค ตอนนี้พี่นิวก็โหวตสีขาวโหทุกคนต่างโหวตสีขาวหมดเลย ไปแล้วนะฮะ ลาก่อย <laughs> พี่นิวว่า สีขาวเป็นนักวิทยาศาสตร์ธรรมดานะคะ ตอนนี้เหลือ4คนด้วยกันนะ เป็นผู้หญิงล้วนเลย ก็มาดูกันนะคะว่ายังไง ตอนนี้นะคะ เราต้องทำการซ่อมเครื่องมือให้เสร็จก่อนนะคะ ให้แบบว่าหลอดสีเขียวเต็มก่อน มาซ่อมเครื่องนี้ก่อนนะคะ What that อะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้าเดี๋ยว สีฟ้า สีฟ้าทุกคน สีฟ้าเป็น impostor นะคะ บ้าบอ คนนี้ คนนี้ ทุกคน คนนี้ คนนี้ นี่สีฟ้าคนนี้นะคะ เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไง โอ้โห โดนไปอีกดอกนะคะ โอ้โห สีฟ้าคนนี้เป็น impostor นะคะสรุป impostor เป็นฝ่ายชนะไปนะคะดูสิคะหน้ากากเธอน่ากลัวมาก <laughs> รู้สึกว่ามันมี shop ร้านค้าด้วยทุกคนนะตรงนี้นะคะซื้อของไงอะบอดแดด shop ร้านค้าอ้าวเฮ้ย <laughs> คุณเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ยทำไมได้เป็นแต่นักวิทยาศาสตร์ระหว่างที่เราซ่อมเครื่องมือก็ต้องระวังด้วยนะคะเมื่อกี้นี้พี่นิวโดนเลยอุ้ย สีฟ้ามาอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวใช่แกปะเนี่ยเริ่มระแวงนะเผื่อแกเป็น impostor ซ้ำอ่ะเดี๋ยวนะมาซ่อมเครื่องมือก่อนต้องเปิดให้หมดนะเปิดเป็นสีเขียวให้หมดโอเคเรียบร้อยอ่ะตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงเวลาการโหวตอีกแล้วนะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวนะโหวตสีอะไรดี สีส้มไหมอ่ะลองโหวตดูนะไม่รู้ยังไงลองโหวตแล้วกันปรากฏว่าคนมาโหวตเราหมดเลยนะ <laughs> ไม่ดิเราไม่ใช่ impostor ดูนะคะว่าใครได้คะแนนโหวตเยอะสุดอ้าวรู้สึกว่าคะแนนเนี่ยเท่ากันนะคะแล้วก็ไม่มีใครน่าสงสัยก็เลยไม่มีใครออกไปนะตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ก็กดปุ่ม power ให้มันเต็มระแวงอ้ายโอเคตกใจหมดนึกว่า impostor มารวมประชุมกันอีกแล้วนะคะโดยสีขาวตอนนี้สีขาวก็เรียกเรามาประชุมนะคะสีขาวสงสัยสีชมพูนะคะ <laughs> เขาบอกว่าสีชมพูตามเขาตลอดเวลานะยังไงอะ สีชมพูคนนี้เหรอ <laughs> แล้วสีชมพูก็ปฏิเสธนะคะว่าฉันไม่ได้ตาม <laughs> อะไรกันเนี่ยเฮ้ยต่างคนต่างระแวงกันนะคะอ่ะโอเค โหวตสีชมพูตามเพื่อนละกันนะคะคือตอนนี้เราไม่รู้จะโหวตใครแล้วเนี่ยคือแบบเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็น impostor นะคะเราก็เชื่อเพื่อนไปก่อนละกันอ่ะมาดูกันนะคะสรุปยังไงพี่นิวว่าสีชมพูกระเด็นแน่นอน นั่นไงสีชมพูกระเด็นนะ <laughs> โอ้โหโหวตไป4คนด้วยกัน ลาก่อยสีชมพูปรากฏว่าไม่ใช่ impostor ไม่น่าใช่ทุกคนใช่ไหมหรือไงเฮ้ย โอ้ <laughs> สีชมพูเป็น impostor นะโอ้โหครั้งนี้สีขาวฉลาดนะทุกคนเย่ปรากฏว่าคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ชนะไปในตานี้นะคะชนะไปนะเย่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 นักวิทยาศาสตร์ก็ได้คะแนนไปนะคะพี่นิวได้เป็นนักวิทยาศาสตร์อีกแล้วเหรอโอ้โถ เมื่อไหร่เราจะได้เป็น impostor เนี่ยเซ็งเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยสีส้มเหรอ สีส้มใช่ไหม ใช่เลย เมื่อกี้เหมือนกับว่าสีส้มกำลังจะ ฆ่าคนนะคะเดี๋ยวนะหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวสงสัยสีส้มอะเพราะเมื่อกี้เดี๋ยวนะหรือสีชมพูเอ้ายังไงงงเลยนี่แต่ว่าเพื่อนเราก็บอกว่าเป็นสีชมพูนะคะแต่พี่นิวสงสัยสีส้มนะคะตอนนี้สีส้มมาใส่ร้ายเราแล้วนะทุกคนสีส้มใส่ร้ายเรานะบอกว่าเรานะคะเป็นคนฆ่าคนแต่พี่นิวขอบอกว่าสีส้มนะคะสีส้มแน่นอนนะคะสีส้มเชื่อเราเพราะว่าสีส้มใส่ร้ายเราโหวตมันเลยนะทุกคนสีส้มใส่ร้ายเรา <laughs> โหวตมันมาดูกันนะคะว่ายังไง อย่าโหวตเรานะไม่ใช่เรา มาดูกันสีส้มสีส้มแน่นอน ได้เย้ทุกคนเชื่อเรานะคะ ยังไง สีส้มคือ impostor ชัวร์ป้าบเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ้าว สีส้มไปไหนแล้วล่ะมาดูกันนะทุกคนนะบอกแล้วว่าสีส้มเป็น impostor นะคะและสีส้มก็ได้ออกจากเกมไปเลยนะทุกคนเย้ เย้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 อ่ะมาดูในตาต่อไปจะได้เป็น impostor หรือยัง <laughs> เล่นมา 3-4 ตาแล้วเนี่ยยังไม่ได้เป็น impostor เลยนะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์อีกแล้วแล้วพอก่อนไหมอ่ะโอ้โหกลายเป็น impostor ในแบบนี้ยากเหลือเกินอ่ะวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะจะบอกว่าในแบบนี้นะการหลอกลวงนะเป็นแบบที่สนุกมากทีเดียวนะคะทุกคนก็เป็นการเล่นเกมเหมือนกับ Among Us นั่นเองนะคะถ้าเกิดใครนะอยากเข้ามาเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปพี่นิวได้เลยนะคะเพราะว่าในแบบนี้สนุกจริงๆนะส่วนวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวไปหา Imposter ก่อนก็แล้วกันนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บสีชมพูแกตามฉันมาทำไม แกใช่เปล่า Imposter เปล่าโอ้โหดูดิมันตามเรามานะคะเฮ้ยแกแน่นอนนะคะแน่จริงแกอย่าตามฉันมาดิตอนนี้คือแบบว่าระแวงไปหมดเลยนะคะ ไม่ไว้ใจเพื่อนสักคนนะทุกคนนะเราควรอยู่คนเดียวดีที่สุดนะในแบบนี้น่ากลัวเพื่อนเราน่ากลัวมาก